สวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้อยู่กับช่อง Yimdee Film Channel วันนี้เราก็มา cast เกม อี พี แรกคือ Minecraft กรุงศรีอยุธยาที่ผมสร้าง และนี่คือแบบของเราคือพระที่นั่ง วิหารสมเด็จ นะครับ ต้นแบบในการสร้างพระที่นั่งวิหารสมเด็จในเกม Minecraft ของเราไปเลยครับ มาดูกันนะครับ มาแล้ว เราจะมารีวิวกันอย่างละเอียดนะครับผม มาแล้วครับ เรากำลังเปิดมันอยู่นะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างก็ต้องขอโทษด้วย มาแล้วครับ เออมันก็อาจจะแหลกบ้างใน บางครั้งนะครับ เออแป๊บนึงครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ อันนี้เราอยู่ที่พระที่นั่งสรรเพชญปราสาทครับ มันจะแหลกบ้าง แหลกมากเลย ปกติไม่แหลกขนาดนี้นะเนี่ย
Threat has been detected.
ก็ต้องมีเสียงรบกวนกันบ้างนะครับผม และนี่คือพระที่นั่งวิหารสมเด็จของเราที่เราสร้างขึ้น แป๊บนึงครับ โอเค นี่คือพระที่นั่งวิหารสมเด็จที่เราสร้างขึ้น ตามต้นแบบนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวทั้งหมดเลย นี่คือพระที่นั่งวิหารสมเด็จจะต่างจากพระที่นั่งสรรเพชญปราสาทนะฮะ นะครับผม นี่ครับลักษณะที่ผมสร้างขึ้น มาเข้าไปดูข้างในกัน มาแล้วครับตอนนี้เราอยู่ที่ท้องพระโรงพระที่นั่งวิหารสมเด็จ ซึ่งเราก็สร้างไม่ค่อยเหมือนนะ ก็จะมีเศวตฉัตร ของจริงจะมีเก้าชั้นนะครับ ก็ตามที่ผมสมมุติขึ้นเพราะของจริงมันก็เหลือแต่ฐานแล้วไม่เหลือไม่เหลือสร้างไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ นี่คือพระที่นั่งวิหารสมเด็จของเรานะ จะมีพระแท่นเศวตฉัตรแล้วก็มี บุษบกด้านหลังนะครับ ซึ่งเราก็ยังสร้างไม่ค่อยเหมือนแต่ถ้าไปดูพระที่นั่งสรรเพชญนี่จะเหมือนมากเลยนะครับ ตรงนี้ด้านในนะฮะจะเป็น
สองลบห้าสอง
ห้อง ห้องบรรทมนะครับ
ห้าเก้า
ซึ่งผมก็สร้างขึ้นไว้
ห้าเก้า
เพื่ออะไรสักอย่างนะครับ เพราะ
มันเป็นหนึ่ง
เวลาแบบสร้าง Minecraft เสร็จแล้วจะไปที่ที่มันเป็นห้องนอนจริงๆ มันก็ไกลเกินใช่ไหมครับ ก็สร้างไว้ตรงนี้เลยครับ ออกมาก็จะเป็นแบบ แบบเป็นที่แบบให้ทหารเข้าเฝ้าประมาณนี้นะครับ ก็รีวิวจากเขตพระราชฐานชั้นกลางเลย นี่คือเขตอ๋อเวอร์ชันนี้มัน lag ครับ เป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบห้าจุดศูนย์ บิวสอง บิวบิวสามน่าจะออกแล้วครับ แต่ผมยังไม่อัปเดต มาดูกันที่สีหลังคาครับ สีหลังคาจะเป็นสีแดงนะ ต่างจากพระที่นั่งสรรเพชรปราสาทที่จะเป็นสีฟ้านะ ตามชื่อสรรเพชรปราสาท ส่วนยอดด้านบนก็พยายามสร้างให้เหมือนยอดพระปรางนั่นเองครับ โดยเป็นพระปรางห้ายอดจะมียอดพระปรางใหญ่อยู่ตรงกลาง และมีองค์ด้านข้างอีกสี่องค์รอบๆนะครับ แล้วก็มาดูฝั่งนี้กันบ้าง รีวิวฝั่งนู้นไปแล้วยังไม่ได้รีวิวฝั่งนี้กันเลย เออ มาละ นี่คือประมาณแบบตามแบบก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะมีที่โล่งตรงนี้ซึ่งต่างจากพระที่นั่งสรรเพชรปราสาท ตรงนี้ก็มารีวิวด้านนอกครับ ในเขตของพระที่นั่งวิหารสมเด็จ ตรงนี้เป็นที่ขึ้นช้างครับ ขึ้นระวางช้าง เป็นที่ขึ้นช้างสำหรับทหารหรือพระมหากษัตริย์นั่นเองครับ ซึ่งผมซึ่งของจริงก็ไม่มีอย่างนี้หรอกครับ ผมจินตนาการเอา ส่งฝั่งนู้นก็เป็นพระที่นั่งสรรเพชรปราสาท เขตพระราชฐานชั้นกลางนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ พลับพลา นะครับผม ส่วนบริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็น เอ่อ พระสถูปหรือเปล่า ผมก็ลืมนะข้างในก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็จะมี กล่องเก็บของเอาไว้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวถ้าสร้าง เดี๋ยวถ้าผมสร้างอะไรเสร็จปุ๊บ ผมจะพารีวิวหมดทุกอย่างก็จะมีแค่นี้แหละครับ ภายในเขตของพระที่นั่งวิหารสมเด็จ ภายในกำแพงฮะ เพราะเลยไปก็จะเป็นพระที่นั่งสรรเพชรปราสาท เขตพระราชฐานชั้นกลาง พระที่นั่งบรรยงรัตนาถ เขตพระราชฐานชั้นใน อ้อ ลืมรีวิวตรงนี้ไปครับ ก็ถือว่าอยู่ในเขตนะครับ ปกติที่จริงตรงนี้คือเป็นที่ enchant ของต่างๆนะครับ เช่นชุดเกราะอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่า ผมกะจะย้ายไปที่อื่น ผมก็เลยเผาทิ้งนะ ตรงที่เป็นสมุดรอบๆ ก็เลยเหลือสร้างเนี้ย ตรงนี้เป็นเจดีย์ตรงนั้นคือประตูทางออก ส่วนที่เห็นเป็นแบบไม่ใช่ศิลปะแบบไทยเห็นไหมฮะ ไม่ใช่แบบของไทย จะเป็นแบบเริ่มสมัยนี้และเริ่มเข้าสมัยนี้แล้วนะครับ มันต่างจากแบบไทยอย่างนี้มากเลยครับ เข้าไปดูกันนี่คือโรงเก็บของนะ โอ้ขอโทษครับ นี่จะเป็นโรงเก็บของนะ หรือเรียกว่าท้องพระคลังมหาสมบัตินั่นเอง ผมเอามาตั้งไว้ตรงนี้ ซึ่งนะครับขอย้ำนะครับ Minecraft อยุธยาเรานะ จะมีทุกจะมีหลาย อี พี มากเลยครับ ตั้งแต่ ในวังไปจนถึงนอกเมืองนะ ก็เยอะเลยทีเดียวก็ตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จแต่สร้างเสร็จเป็นบางส่วนแล้ว ก็รีวิวกันเพียงเท่านี้ก่อนนั่นเองครับ นี่พระที่นั่งวิหารสมเด็จของเรา อ๋อเราเข้าเรื่องประวัติศาสตร์กันเลยครับ พระที่นั่งองค์นี้นะครับ สร้างขึ้นในสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ราชวงศ์ปราสาททองนั่นเองครับ ซึ่ง เมื่อก่อนแต่เดิมเนี่ยเป็นพระราชวังองค์เก่าองค์ก่อนนั่นเองครับ ที่มี ที่ลักษณะก็ไม่ทราบเป็นยังไงนะครับ ต่อมาถูกฟ้าผ่าแล้วไฟไหม้ ก็เลยราชไม่พระเจ้าปราสาททอง สมเด็จพระเจ้าปราสาททองก็เลย ทำการ บูรณะแล้วก็ซ่อมแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่เป็นพระที่นั่งวิหารสมเด็จ จนถึง เสียกรุงนั่นแหละครับ พระที่นั่งองค์นี้ก็อยู่มาจนถึงเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง เลยนั่นเองครับ โดยลักษณะยอดก็จะเป็นแบบเขมรนั่นเองครับ ที่เป็นยอดพระปรางนะ เพราะสมัยนั้นสมเด็จพระเจ้าปราสาททองก็ทรงสร้างวัด ชัยวัฒนาราม ซึ่งมีพระปรางแบบเขมร ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรเรามาติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ